เวลาแกะเนี่ยแนะนำให้
อุ้ยดูน่ารักจังเลยทุกคน
Activated mask.
เริ่มแล้วนะคะทุกคน
นี่หมุนตาหมุนตาคือดูผิวก่อน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ ไอ จี ที วี ของอุ๋มนะคะ วันนี้นะคะอุ๋มก็จะมาแกะกล่องสิ่งหนึ่งที่อุ๋มเพิ่งได้มาใหม่ แล้วก็จะมาลองไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะคะ นั่นก็คือสิ่งนี้เลยนะคะ มาจาก foreo เป็นครั้งแรก
ที่จะได้ลองตัวนี้นะ
ค่ะน้องก็คือ foreo ufo
ตามหาเขามานานมากนะคะ
คือใน Sephora เนี่ย รุ่น ยู เอฟ โอ ที่ไม่ใช่ตัวมินิเนี่ยนะ คือหมดมาพักใหญ่ๆแล้วนะคะผมว่าน่าจะหลายเดือนแล้วแหละแล้วก็ได้มาแล้วในวันนี้เราอยากจะมาแกะไปพร้อมๆกับทุกคน อันนี้คือเป็นรุ่นปกติไม่ใช่น้องมินินะคะสำหรับคุณ ยู เอฟ โอ ตัวนี้นะคะก็คือ แอล อี ดี Thermo Activate Smart Mask เรายังไม่ได้แกะกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาแล้วก็น่าจะต้องชาร์จก่อนนะคะ แล้วก็เขามีแอป Connect ด้วยนะคะ เดี๋ยวระหว่างที่ชาร์จอุ๋มจะโหลดแอป แล้วก็ตอนนี้ก็คือขอแกะเลยละกันเนาะเขาบอกว่าเราใช้เวลาแค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ ในการใช้มาสตัวนี้ Hyper Infusion Technology Hot and Cold Therapy รวมกับ T-Sonic Pulsation นะคะ มีความสั่นๆเนาะ แล้วก็ แอล จี บี แอล อี ดี Light Full Spectrum มีคลื่นสีแดง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เขาก็จะใช้กับมาสที่เป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็หาซื้อได้ที่ Sephora เหมือนกันนะคะ สูตรที่ผมได้มาวันนี้นะคะ ก็จะมี เอช ทู Overdose ตัวเพิ่มความ hydrate ของผิวนะ ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ มี Matte Maniac เป็นสูตร Extra Purifying Charcoal Infused นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็น Coconut Oil ตัวนี้นะคะ เพิ่มความ soft แล้วก็ smooth ของผิว นี่นะคะเราก็ยกออกมานะ เขามีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลย ที่เขาชื่อ ยู เอฟ โอ ก็น่าจะเพราะว่าหน้าตาเหมือนน้อง ยู เอฟ โอ นะคะ อ่ะ ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้เพราะว่าไม่มีแบต
เดี๋ยวเราจะชาร์จแบตกัน
นี่คือแกะไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะ เดี๋ยวลองชาร์จแบตแล้วก็อ่านวิธีการใช้แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมานะคะ ในกล่องมีอะไรบ้าง มีมาสมาให้หนึ่งแผ่นด้วยนะคะ อันนี้เป็นสูตร Make My Day Hyaluronic Acid บวกกับสาหร่ายแดงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นขาตั้ง โอ้ยทุกคนดูน่ารักมากๆเลย แล้วก็มีสายชาร์จ ตัวชาร์จก็คือเสียบอย่างนี้ แล้วก็อีกด้านเป็น ยู เอส บี พอเราเสียบสายชาร์จ
ตัวแสงเนี่ยก็จะกระพริบอย่างนี้นะ
งั้นรอให้เขาชาร์จก่อนแล้วเดี๋ยวอุ้มกลับมาสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ชาร์จน้อง foreo แล้ว คือจะมาทำการ add product ให้ดูอุ้มใช้แอปเป็น foreo for you นะคะ แล้ว add product เข้าไปวิธีการก็คือเรากดที่ ยู เอฟ โอ ตรงนี้นะ กดปุ่มที่เครื่องเนี่ยค้างไว้ ห้า วินาทีเพราะจะขึ้นมาแล้ว เราก็ใส่ว่าเราซื้อเครื่องอันนี้เมื่อไหร่นะอุ้มใส่วันนี้เลยละกัน แล้วก็ upload proof of purchase นะคะ เราก็จะถ่ายรูปน้องเขาไว้นะ ซื้อที่ไหนก็เป็น store นะ ซื้อจาก Sephora Register แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เขาจะมี ชื่อของมาสบอกอยู่เนาะ อันนี้ก็คือ Make My Day นะคะ ช่วยในเรื่องของ Hydrating แล้วก็ Anti Pollution นะคะ ส่วนสูตรอื่นๆ เดี๋ยวจะตามมารีวิวอย่างแน่นอน ก็แกะกันเลย โอ้โห ในนี้คือชุ่มฉ่ำมาก นี่นะ อยู่ด้านในมีหนึ่งแผ่นอย่างนี้นะคะ ก่อนที่จะหยิบออกมาแนะนำให้แกะฝาเปิดเอาไว้ก่อน แล้วก็จะเอาแผ่นมาสวาง คือมือใหม่มากนะทุกคน ยังไม่เคยลองเลย เรามาลองพร้อมกับทุกคนเลยนะคะ ใส่เข้าไปแล้ววิธีการต่อมาก็คือ ด้านหลังเขาจะมีเป็นบาร์โค้ดอย่างนี้เนาะ เลือกสูตรกด start นะคะ แล้วเราก็สแกนบาร์โค้ด
Secure the U F O activated mask to your device by clipping the attachment ring into place with the foreo logo facing up.
มีวิธีการ โอเคควรจะสแกน ก่อน
Use a circular motion as you gently glide U F O across your face and neck, distributing mask essence evenly.
เริ่มแล้วนะคะทุก คน อ่า อันนี้
Allow your mind and body to slowly awaken as the red L E D and a gentle warmth prepare your skin to receive the full benefit.
ให้ ให้ ทาให้ทั่วก่อน เฮ้ยเขาอุ่นแล้ว ว่านี่หมุนตามหมุนตาม
Relax and enjoy a soothing facial massage as T-Sonic pulsations infuse moisture into your skin
มา นี่คือ เป็น T-Sonic Pulsation แล้วคือมีความสั่นเหมือนตัว
for a radiant, healthy-looking complexion.
เครื่องล้างหน้าแล้วนะคะ เราก็จะได้ผิวที่ดู healthy มากยิ่งขึ้น
As the warmth gradually decreases, the anti-pollution formula is locked into skin, while the green L E D helps reveal a brighter, more even skin tone for an all-day glow.
นี่ เป็นแสงสีเขียวแล้ว สีเขียวจะทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ทำให้ผิว glow ด้วยนะคะ
You're coming to the end of your treatment.
อ่าจบแล้ว
Take a few more seconds to relax and enjoy, and prepare to feel refreshed.
อ่าตอนจบเครื่องจะเย็นขึ้นนะ อันนี้น่าจะเป็นเพื่อปิดรูขุมขนนะคะ เย็นชื่นใจมาก
Your smart mask treatment is now complete. If you'd like, you can repeat the treatment. Otherwise, dispose of the U F O activated mask and rinse your device under running water.
โอเค คือตอนนี้เราเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถจะ repeat เขาก็ได้นะ อุ๋มจะบอกว่าจริงๆแล้วอะตัวแมสยังมีความแบบแอบฉ่ำอยู่นิดนึงนะคะ เราสามารถ repeat เขาได้จริงๆ นี่ให้ดู เดี๋ยวอุ๋มจะขอ repeat หนึ่งหน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังกันละกันเนาะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการมาสก์หน้าด้วย Foreo ตัวนี้เราขอถอดแผ่นมาสก์ออกมาให้ดูนะ คือดูผิวก่อน glow มากนะ แห้งไปเลยทุกคนคือแห้งเกือบจะสนิทเลยนะคะ นี่เป็น first impression ของน้องมาสก์ตัวนี้ Foreo นะคะ ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่งเคยลองเนาะตัวความฉ่ำของมาสก์นะเข้าไปในผิวหน้าหมดเลย แล้วใช้เวลาแค่ เก้าสิบ วินาทีนะคะ
ไม่ต้องรอ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ นาทีนะ
อยากสวยอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือตัวนี้เลย แล้วในช่วงนี้คืออุ๋มมีทั้ง
พรีเวดดิ้งเตรียมตัวนู่นนี่นั่นนะ
เวลามันก็น้อยลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆ ใครที่อยากได้ก็คืออุ๋มคิดว่าเขาน่าจะ restock เร็วๆนี้ ให้ไปตามกันนะคะสำหรับ Foreo ยู เอฟ โอ ตัวนี้ ก็จบการรีวิวไปด้วยผิวเงาฉ่ำเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะชอบกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้แล้วเป็นยังไงหรืออยากแนะนำมาสก์ตัวไหน คอมเมนต์บอกอุ่มนิดนึง เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปช้อปปิ้งมาสก์มาเพิ่ม เพราะเราประทับใจนะคะ ไปแล้วนะวันนี้ทุกคน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง รอเป็น full review หลังจากนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอใช้ก่อน ไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
个人在海岸边和潮水追逐竞赛，把快乐都装进脑海。